โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Summoner Quests นะครับหรือว่าเกมตัวของโปเกมอนนะภาคใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับก็คือมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2เซิร์ฟก็คือเซิร์ฟ1กับเซิร์ฟ2นะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีเพื่อนๆรี ID หาตัวละครระดับ SS แบบง่ายๆนะครับง่ายแบบง่ายมากๆ ทุกคนสามารถทำได้นะแล้วก็มันค่อนข้างแบบง่ายมากๆจริง ๆ เลยนะครับเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนอย่างละเอียดเลยแล้วกัน อันดับแรกนะครับ อันนี้เอาเป็นว่าพอเราเข้ามาในเกม เรากรอกโค้ดใช่ไหมครับที่ผมบอกไปว่าใส่รหัสโค้ดตรงนี้นะครับใส่เข้าไป 6 โค้ดเนี่ยเราจะได้ใบกาชามาประมาณ 40 ใบใช่ไหมแล้วให้เราไปเปิดกาชาที่ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าผมเปิดกาชาตรงนี้นะครับผมเปิดกาชานี้ไปประมาณ 40 ครั้งครับ เมื่อเรากดไป 40 ครั้ง มันจะสามารถรับของได้เพิ่มอีกนะ ก็จะได้ใบกาชาอีก 10 อัน ซึ่งเราก็จะมาเปิดเอาคู่หูนะ ถ้าเราหาได้ตัวละครระดับ SS เนี่ยเราก็พอ แต่ว่าถ้าเรายังหาไม่ได้เหมือนผมในตอนนี้นะครับ โคตรเกลือเลยครับ ดูดิตัวละครอ่ะโคตรเกลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังหาตัวละครไม่ได้ เราจะทำการ re ID ครับ อันดับแรก re ID ทำยังไง กดไปที่โปรไฟล์ครับ กดไปที่เปลี่ยนบัญชีครับ ยืนยันครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ สังเกตครับ อันนี้คือ ID ของผม ผมล็อกอินแบบ Guest ID ใช่ไหมครับ การที่เราจะสามารถสลับเปลี่ยน ID บัญชีใหม่ได้ง่ายๆครับ กดไปที่ตรงนี้ มันเป็นการสมัครบัญชีใหม่โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอีเมล มีแค่ ID แล้วก็รหัสผ่าน ง่ายๆครับ คือผมพิมพ์มั่วนะ เนี่ยผมพิมพ์มั่วนะ สังเกตครับ อันนี้คือ ID อันนี้คือ password ของผม ซึ่งแน่นอนมันมั่วนะครับนะ ใครจะเอาไปใส่ก็ผมแค่ทำเป็นการทดสอบนะ ผมไม่ได้เล่นจริงนะครับ เราก็กดไปครับ สมัครเสร็จสิ้นครับ เนี่ยล็อกอินสำเร็จ เราก็เล่น เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็น ID ใหม่เลยครับ เป็นไง เมื่อกี้จากตัวแรกที่เราเล่นนะครับ มันจะเป็นในส่วนตัวของไอ้บัญชี Guest ใช่ไหม เราก็แค่สมัครบัญชีใหม่มั่วๆขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเราจะผูกบัญชีอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปผูกบัญชีอีกทีหนึ่งว่าผูกบัญชียังไงนะครับเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะสอนเล่นก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาโค้ดมาใส่พร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวรี ID ดูเลยว่าเฮ้ยมันจะแบบว่าได้ของดีมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งใส่โค้ดไปเมื่อกี้เลยนะ โอเค อันนี้คือผมทดสอบมารอบหนึ่งแล้วก็เลยเฮ้ยรู้สึกว่ามันใช้งานได้ก็เลยมาทำคลิปสอนเพื่อนๆแล้วกัน เพราะว่าการรี ID อีกครั้งหนึ่งคือเกลือจัดครับ บอกเลยว่าเกลือจัดนะครับเปิดกาชาอยู่ตรงมุมหน้าบ้านเลยนะครับ คือผมมองว่าภาคเนี้ยมันมีภาษาไทยแล้วก็เป็นภาพที่ค่อนข้างสวย แต่มันยังแปลไม่เสร็จนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนี้เราเล่นไปสายฟรีก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปเติมก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเซิร์ฟเนี้ยมันคือเซิร์ฟเถื่อนนะ เพราะว่าถ้าเป็นเกมโปเกมอนของจริงอ่ะเขาใช้ชื่อว่าโปเกมอนไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เขาใช้ชื่อว่า Summoner Quest ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้หรอกนะเป็นเซิร์ฟเถื่อนนี่แหละ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยแต่เหมือนเซิร์ฟเวอร์นั้นอาจจะไม่มีภาษาไทยมั้งผมเลยไม่พาไปดูแล้วกันนะครับ โอเคมา อันนี้คือเขาก็ให้เราเล่นไปก่อนเรื่อยๆ เราจะเล่นประมาณ 4 ด่านมั้งนะครับ เราถึงจะสามารถรี ID ได้นะ ก็ทนๆเล่นไปก่อนนะครับ มันจะค่อนข้างช้านิดนึง มันยังไม่มีกดคูณ 2 นะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็มีกดคูณ 2 มา ผมอยากให้มันมีกดคูณ 2 เร็วๆอ่ะ คือภาพก็สวยมากนะเกมเนี้ย ภาพแบบภาพสวยมากครับ แล้วก็คู่หูครับ ให้อัพตัวละครให้อัพเลเวลนะครับ แล้วต่อจากอัพเลเวลอ่ะก็จะเป็นให้อัพ status ไอตัวของการ awake นะครับ น่าจะเล่นด่านนี้เสร็จปุ๊บเราก็อัพ awake แล้วเราก็สามารถรี ID ได้เลยนะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างหลายๆ ID มานั่งรี ID เหมือนกันนะ ก็สร้างมาประมาณสัก 3-4 ID แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยรี ID ทีเดียว ถ้าได้ตัวละครระดับ SS เนี่ยผมก็เล่นเลย เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวลองเล่นไปสายฟรีก่อนแล้วกัน เพราะว่าเกมเนี้ยเติมแพงมากครับ 0.99 อ่ะ 41 บาทอ่ะ คือแม่งแพงมากเว้ย เขาให้เราอัพตัวนี้แล้วนะครับ อัพขั้น โอเค แล้วเขาก็จะบังคับให้เราไปเล่นด่านต่อ แต่ว่าเราสามารถกดไม่เล่นก็ได้มั้ง โอเค เขาบังคับเล่นครับ โอเค เนี่ยนะ เราสามารถกดออกมาได้ พอมาเป็นคราวนี้ใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไปว่าเราก็ใส่โค้ดครับ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ กดมาที่ตรงนี้ใส่โค้ดใช่ไหม แล้วก็ใส่โค้ดไปครับ VIP 666 ใช่ไหม VIP 888 นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย ในอนาคตอาจจะมีแจกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่ไปเรื่อยๆ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไป โอเค โอเค มา ขอให้ได้ตัวละครระดับ SS ครับ จะได้เล่นเร็วๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่า ID เนี้ยนะครับ มันเป็น ID ที่ผมสร้างมามั่วนะ ที่ผมให้เพื่อนๆเห็น ID อ่ะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับเนี่ย สังเกตครับ นี่ เราจะมีใบกาชา 40 ใบ ถ้าเราเปิดครบ 40 ครั้ง เราจะได้ใบกาชาอีก 10 ใบ เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสรี ID เนี่ย ประมาณ 50 ครั้งใช่ไหมครับ ซึ่งต้องบอกกันตามตรงครับ คือแม่ง rate เกลือมาก บอกเลยนะว่า rate มันเนี่ย 0.5 ครับ โอกาสออกน้อยมาก เปิดไปประมาณ 100 ครั้งอะนะครับ ยังไม่ได้เลยนะ ได้ตัวระดับ โอ้ ได้แต่เศษครับ ได้ตัวระดับ S มา 1 ตัว โอเค เราเปิดไปหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็รับของใหม่แล้วก็เปิดใหม่ครับ ได้ตัวระดับ โอ้โห ได้ตัวระดับ B มา 1 ตัว สังเกตครับ ID นี้ก็เกลือเหมือนกันครับ ตัวละครที่ดีที่สุดคือระดับ S เห็นไหมถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ทำ loop เดิมครับ ก็ reset ID ใหม่ reset ID ใหม่ reset ID ใหม่จนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการนั่นเองเนาะ ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่สามารถดูอันดับได้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าที่ 1เขาเล่นไปอันดับเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอตัวไปรี ID ต่อก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกรอบนึงถ้าเกมนี้มันสนุกอาจจะ stream ก็ได้นะครับนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ